ຢ່າງໜຶ່ງທີ່เห็นได้ชัดเจนว่าประเทศไทยมีแต่ได้กับได้ บอกตรงๆเลย จีนต้องง้อ สบายดี สวัสดีครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งโครงการรถไฟลาวจีน หรือว่ารถไฟไทยจีนนั่นเองนะ ซึ่งก็เป็นโครงการรถไฟความเร็วสูงนั่นเองนะ ซึ่งจีนสร้างมาฮอดประเทศลาวนะ ณ ตอนนี้ประเทศไทยกำลังก่อสร้างอยู่ หรือว่าก่อสร้างไปสำเร็จหลายเปอร์เซ็นต์แล้วนะ แต่คือก่อนหน้านี้เป็นหยังประเทศไทยยังบ่สร้าง เพราะว่าประเทศไทยยังศึกษาผลได้ผลเสีย ผลกระทบต่างๆ อยากจะบอกว่าประเทศจีนนะ ต่อรองประเทศไทยค่อนข้างจะยากนะ ต้องใช้คำว่าประเทศไทยหัวแข็งมากๆเลยนะ ในการที่จะเข้ามาเชื่อมรถไฟความเร็วระหว่างจีนหาประเทศไทยค่อนข้างจะยากเนาะ และที่สำคัญประเทศไทยบ่จำเป็นต้องกู้ยืมประเทศจีนนะ คือประเทศลาวนะ อันนี้ขออนุญาตเอ่ยเนาะ ว่ามันเป็นความจริงนะ ประเทศลาวก็ได้กู้ยืมจาก สปป. จีน หรือว่าประเทศจีน ซึ่งประเทศไทยเจรจายากบ่อนใด เพราะว่าประเทศไทยบ่จำเป็นต้องง้อประเทศจีนนะ ในเรื่องของรถไฟความเร็วนะทุกคน บ่ได้เว้ารวมเนาะ ในเฉพาะของเรื่องรถไฟความเร็วสูงนี่ ซึ่ง ณ ตอนนี้ประเทศไทยเองก็น่าจะตกลงกันเรียบร้อยเนาะ ตกลงกันเรียบร้อยแล้วในการก่อสร้าง กะแฟร์ๆเนาะ เพราะว่าคนไทยกะได้เทคโนโลยีจากจีน ประมาณว่ามาถ่ายความรู้ให้ จั่งสิให้ผ่านนะ เนี่ยก็เป็นอีกความคิดหนึ่งที่ว่า โอ้ ชาญฉลาด ประเทศไทยมีแต่ได้กับได้เลย ได้บ่อนใด คือหนึ่ง ได้เทคโนโลยี สอง ได้ความแบบ เอิ้นจั่งใดล่ะ การขายสินค้าระหว่างไทยจีนจะสามารถแบบเชื่อมขายสินค้ากันได้ง่ายและก็รวดเร็วมากขึ้น อันที่สามก็คือได้ขายสินค้าในประเทศตัวเองนะทุกคน อันที่สี่ก็คือได้ เขาเอิ้นจั่งใด ระบบการขนส่งมวลชนที่จากกรุงเทพหาภาคอีสานได้รวดเร็ว และก็สามารถไปจีนได้อย่างรวดเร็วนะทุกคน นี่ก็เป็นข้อดีมากๆเลยสำหรับประเทศไทย ประเทศไทยฉลาดในการที่จะลงทุนนะ ที่ผ่านมาไผๆก็ว่าประเทศไทย โอ้ย บ่อยากตกลงสร้าง เพราะว่าประเทศไทยคิดทบทวนก่อน ก่อนที่จะสร้าง มีผลเสีย มีผลประโยชน์ มีผลเสียแบบใดนะ เป็นที่มาที่ไปว่าประเทศไทยเจรจายากสำหรับคนจีน คลิปนี้ผมต้องขอขอบพระคุณรีพอร์เตอร์จูเนียร์นะ ช่องรีพอร์เตอร์จูเนียร์ ถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขอโทษขออภัยนำนะทุกคนนะ กะไปเบิ่งกันเลยทุกคน
จีนเตรียมถ่ายทอดเทคโนโลยีรถไฟหัวกระสุนให้กับไทย ครอบคลุมทั้งการก่อสร้าง ระบบราง และการผลิตตัวรถ เวลาคุยกับไทยเจรจากับไทยเนี่ยยากมาก เพราะไทยมีเงื่อนไขไม่ยอมกู้จีน แต่จะกู้ในประเทศเพื่อสร้างเอง เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรอัปเดตกันได้ใน Summary Reporter ครับ โครงการอภิมหามหึมาของประเทศเราอย่างโครงการรถไฟความเร็วสูง สายแรกที่มีการก่อสร้างกันแล้วนะครับ ก็คือสายกรุงเทพนครราชสีมานะครับ เป็นโครงการความร่วมมือระหว่างของไทยแล้วก็ของรัฐบาลจีน อย่าเพิ่งคิดว่าแบบเราเนี่ยให้คนจีนมาสร้างหรือว่ากู้เงินจีนมาทำนะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเงินในการก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงสายอีสานเนี่ยเป็นเงินกู้ภายในประเทศ กู้สถาบันการเงินไทยล้วนๆ ตอนนี้เนี่ยสัญญาการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงที่มีทั้งหมดประมาณ 14-15 สัญญาเนี่ยก็เริ่มดำเนินการก่อสร้างไปแล้ว ยังมีอยู่บางสัญญาที่ยังคงติดขัด เพราะว่ายังคงมีปัญหาเรื่องของการเข้าพื้นที่เรื่องของการเจรจากับคนในพื้นที่ หรือว่าในบางจังหวัดอย่างเช่นนครราชสีมาเองในบางพื้นที่นะครับเขาก็มีการคัดค้านการก่อสร้างในรูปแบบหนึ่งเขาอยากได้แบบหนึ่งแทนอย่างเช่นเขาไม่อยากได้คันดินเขาอยากได้เป็นยกระดับ เพราะว่าการที่เป็นคันดินนั้นมันก็จะปิดกั้นการเดินทางของประชาชนสองฝั่งทางรถไฟอะไรบุบาก็ว่ากันไปมันเลยทำให้โครงการยังล่าช้าอยู่นั่นเอง อย่างที่เราบอกก็คือ การก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงสายแรกในประเทศเราครั้งนี้นะฮะมันไม่ได้มีเพียงแค่ว่าให้จีนมาสร้างอ๋อเพราะเราใช้เทคโนโลยีจีนใช่ไหมฮะและมันเป็นเรื่องที่ใหม่มากสำหรับประเทศไทย เพราะฉะนั้นแน่นอนเราจะต้องให้ต่างชาติเนี่ยเขามาถ่ายทอดเทคโนโลยี ซึ่งก่อนหน้านี้มันก็มีการแซวกันว่าเออสร้างมาตั้งนานได้เพียงแค่ 3 กิโลกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยแต่นั่นมันคือการออกแบบต้นแบบของทางวิ่งนะฮะที่จะต้องทำทันคันดินถมดินอะไรเอ่ยให้มันเหมาะกับสเปคในการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็เป็นต้นแบบที่เราเองก็ศึกษากระบวนการในการก่อสร้างอย่างจริงๆจังๆ ซึ่งจีนนั้นเขาได้มีการถ่ายทอดให้นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือทางด้านของนักวิชาการหรือแม้กระทั่งทีมวิศวะของจีนเนี่ยเขาก็บอกนะฮะว่าการก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงในประเทศไทยนั้นมันมีความยากง่ายต่างจากที่อื่น เนื่องจากตอนนี้เราเองเนี่ยยืนยันหนักแน่นว่าการก่อสร้างนี้เราใช้เงินกู้ภายในประเทศเท่านั้น ซึ่งจีนเองอ่ะอยากจะให้ไทยกู้หรือว่าอยากจะลงทุนการก่อสร้างให้ไทยใจจะขาด แต่ว่าไทยก็มีการเจรจากันมาหลายต่อหลายครั้ง ตั้งแต่ที่มีการดำริริเริ่มโครงการนี้นะครับ ซึ่งก็สุดท้ายแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเราใช้เงินในการผลิตเองซื้อนวัตกรรมเองซื้อรถไฟซื้อระบบต่างๆเอง แล้วก็ลงทุนในการก่อสร้างเองแบบ 100% นะครับผมทั้งนี้เนี่ยอย่างที่บอกเนาะในกฎหมายจีนเนี่ยก่อนหน้านี้เขาก็ต้องแบบอยากจะเอาคนเข้ามา อยากจะเอาวัตถุดิบเข้ามา อยากจะเอาเหล็กเอาช่างเอาวิศวกรหรือแม้กระทั่งคนงานในระดับกรรมกรกรรมอาชีพเนี่ยมาทำแต่ว่าไทยเนี่ยก็ไม่ยอมไทยก็มีการไปคุยว่าโอเค คุณส่งตัวแทนเป็นเฮดวิศวกรมาคุมการก่อสร้าง แต่บริษัทก่อสร้างไทยเนี่ยจะต้องได้ประโยชน์ก็คือได้เรียนรู้เทคโนโลยีจากคุณ แล้วก็ให้คนงานไทยเนี่ยเป็นผู้ลงมือแล้วโดยมีทางด้านของจีนเนี่ยคอยควบคุมมาตรฐานอยู่ แต่ไม่ใช่เพียงแค่ไปอิงที่มาตรฐานของทางฝั่งจีนอย่างเดียวนะ จีนเนี่ยก็ต้องมีการมาสอบ license เพราะว่าเราก็ต้องยอมรับว่ามาตรฐานการก่อสร้างของไทยเนี่ยค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นจีนจะเดินทางเข้ามา ไม่ว่าจะมาเป็นหัวหน้างาน หรือว่าจะมาเป็นคนงานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย โดยเฉพาะระดับวิศวกรเนี่ยจะต้องมาสอบ license สอบให้ได้ตามมาตรฐานของทางไทยด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นไทยเองก็ค่อนข้างเคี่ยวประมาณนึงเลยแหละสำหรับเรื่องนี้
สุดยอดทุกคน
ส่วนการโอนถ่ายสิทธิบัตรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็นทรัพย์สินทางปัญญาของประเทศจีน ก็อยู่ในระหว่างการหารือแล้วกันนะครับ เพราะว่าบางอย่างเรื่องระบบอาณัติสัญญาณเองอะไรเองพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเซนซิทีฟประมาณหนึ่งเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของรัฐบาลจีนด้วยนะครับ อาจจะต้องมีการพูดคุยตกลงกันแหละว่าอันไหนได้ อันไหนไม่ได้ อันไหนได้ประมาณไหน อันไหนได้เต็มที่ อันนี้ได้แค่นี้ แต่ที่แน่ๆคือได้แน่ๆนอนนะครับ แต่ว่ามันจะได้มากขนาดไหนก็อาจจะต้องรออัปเดตกันต่อไปนะครับ โครงการนี้อย่างที่บอกระยะทาง full phase อ่ะมันคือ 873 ก็คือกรุงเทพถึงหนองคาย เชื่อมกับรถไฟลาวจีน เพื่อที่จะวิ่งผ่านประเทศลาวไปเชื่อมกับประเทศจีนแล้วก็ไปที่เมืองคุนหมิงนะครับ เป็นเส้นทางที่ยุทธศาสตร์ของจีนเนี่ยต้องการเลยเรียกว่าเป็น Belt and Road นะครับ เส้นทางสายไหมสายใหม่ในยุคปัจจุบัน เพราะว่าจีนเนี่ยเขาต้องการเชื่อมกับพื้นที่ทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนาะยาวไปจนถึงมาเลเซียและสิงคโปร์ซึ่งเป็นเส้นทางการค้าที่สำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่กรุงเทพมหานครที่ประเทศไทยเนี่ยอยู่ตรงกลางพอดีเลยของบริเวณคาบสมุทรอินโดจีนเนี่ย เขาก็เลี่ยงไม่ได้เลยที่จะต้องเข้ามาทางไทยแล้วก็ผ่านประเทศไทย เพื่อที่จะเชื่อมต่อไปยังประเทศที่อยู่ข้างล่างลงไป เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเจรจาเราเลยค่อนข้างมีแต้มต่อประมาณหนึ่งเลยแหละ เราก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับค่อนข้างที่จะเคี่ยวประมาณหนึ่งแต่ว่าระยะแรกอย่างที่เราทราบกันคือประมาณ 150 กว่ากิโลเมตรเนาะก็คือกรุงเทพนครราชสีมา ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการก่อสร้างและคาดว่าน่าจะแล้วเสร็จแหละภายในปี 2570 แต่วิ่งได้ตอนไหนนี่คืออาจจะต้องรอกันอีกที เพราะว่าระบบอาณัติสัญญาณของตัวรถเนี่ยก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งในการเซ็นสัญญาในการซื้อขายนะครับผมทีนี้ประเด็นของการเจรจาเนี่ยอันนี้คุณเกาเล่ยเนี่ยพูดเองเลยนะว่าการคุยกับไทยเรียกว่าเขี้ยวลากดิน เพราะว่าจีนเองเนี่ยถ้าในประเทศอื่นๆนะเขาเข้าไปควบคุมกระบวนการเบ็ดเสร็จตั้งแต่ก่อสร้างตั้งแต่อะไรจนกระทั่งหลังก่อสร้างเสร็จมีการให้สัมปทานเดินรถแบ่งค่าตั๋วนู่นนี่นั่น พื้นที่สองข้างทางก็มีสิทธิ์ในการบริหารจัดการเท่านั้นเท่านี้ปี 99 ปีบ้าง 50 ปีบ้างอะไรบ้าง ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นที่เราเห็นในประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศลาวที่ก่อสร้างกันไป แต่ว่าไทยอย่างที่บอกคือไทยเขาก็ไม่ยอม แล้วก็ต้องการที่จะดำเนินการโครงการนี้ได้ด้วยตัวเองจีนแค่เทคโนโลยีที่ซื้อเข้ามาแล้วก็ถ่ายทอดให้นะครับ สำหรับรถไฟความเร็วสูงของจีนอย่างที่บอกว่าตอนนี้คือเขาก็เป็นเบอร์ต้นๆและอาจจะเป็นเบอร์หนึ่งของโลกแล้วด้วยซ้ำในเรื่องของเทคโนโลยีรถไฟของจีนเนี่ยความเร็วสำหรับผู้โดยสารเนี่ยบางเส้นทางก็คือ350กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วซึ่งก็ถือว่าเร็วมากก็ทัดเทียมกับ ของประเทศอื่นๆที่เขาเป็นเจ้ารถไฟความเร็วสูงมาก่อนแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของระยะทางเนี่ย 40,000 กว่ากิโลเมตรเนี่ยถือว่าเยอะที่สุดแล้วสำหรับโครงข่ายเส้นทางรถไฟความเร็วสูงที่ทำได้ในประเทศจีนเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มีประสบการณ์แล้วก็มีเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องในช่วงประมาณ 10-20 ปีที่ผ่านมาแล้วก็สามารถส่งขายเทคโนโลยีนี้ไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกได้ แล้วก็มันมีสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าถ้าหากว่าจีนยอมที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีในการก่อสร้างตัวรถให้กับประเทศไทย ไทยเนี่ยจะกลายเป็นเจ้าแรกๆของภูมิภาคนี้เลยที่ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีอาจจะเป็นเจ้าแรกของโลกด้วยซ้ำที่ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีในการก่อสร้างตัวรถขบวนรถนะครับเพราะว่าจีนเนี่ยไม่เคยที่จะให้ประเทศไหนมาก่อนฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่าไทยเนี่ยฉกฉวยโอกาสตรงนี้ในการที่จะรับเทคโนโลยีแล้วก็พัฒนารถไฟความเร็วสูงของตัวเองขึ้นมาได้เนี่ยมันอาจจะแบบไม่ 100% หรอกเพราะว่าระบบต่างๆเรายังต้องใช้ของเขาแต่มันก็เป็นข้อดีที่ทำให้เรานั้นมีศักยภาพในการที่จะพัฒนาสิ่งที่เรียกว่าพื้นฐานการคมนาคมขนส่งแบบนี้และต่อยอดไปสู่การพาณิชย์ในอนาคตก็ได้เหมือนที่เราสามารถก่อสร้างระบบรถไฟทางวิ่งเอ่ยอะไรเอ่ยและตอนนี้บริษัทเอกชนไทยก็ไปรับงานที่ต่างประเทศไปโชว์ฝีมือที่ต่างประเทศเราอาจจะเป็นแบบนั้นในอนาคตก็ได้แต่อย่างที่บอกครับการเจรจากับไทยนั้นเนี่ยมันไม่ง่ายและเราเองเนี่ยก็ไม่ใช่หมูให้ใครเคี้ยวง่ายๆและจีนเองก็บ่นอุบมาแล้วว่าคุยกับไทยเนี่ยโคตรยากแต่สุดท้ายแล้วมันคือผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับทุกๆคนที่อยู่ในประเทศนี้ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่เราจับตาดูแล้วกันว่าเราจะได้นั่งรถไฟหัวกระสุนในประเทศไทยเมื่อไหร่นั่นเองครับ
โอ้โห นี่แหละก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนว่าประเทศไทยฉลาดบ่ยอมไผง่ายๆนะ ทางการค้าการหยังต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะให้ออกว่าเราได้เราเสียอิหยังนะเราจะได้รับผลประโยชน์อิหยังนี่คือเป็นวิธีคิดของคนฉลาดเรียนรู้จากคนที่เก่งมาปฏิบัติหรือ มาเรียนรู้ด้วยตัวเองจากคนที่เก่งนะทุกคนนี่แหละก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยว่า ประเทศไทย บ่ได้กู้เงินจากผู้ใดบ่ได้ให้สัมปทานคนใด นะ ขนาด พี่คนนี้เพิ่นเว้าหว่างหนึ่งนะเพิ่นยังบอกว่า ไทยอาจจะเป็นชาติแรกหรือว่าประเทศแรกในโลกก็ได้ที่ได้รับเทคโนโลยี รถไฟความเร็วสูงหัวกระสุนของจีนนี่เป็นชาติแรกเลยเนาะเพราะว่าประเทศไทยบ่ได้เป็นแบบ หมู่ๆสิให้ไผแบบมา ตบหัวง่ายๆได้นะทุกคน นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนว่าประเทศไทยมีแต่ได้กับได้ บอกตรงๆเลย จีนต้องง้อ คิดเอา นะ แต่หลายๆคนบอกว่า โอ้ย ก็ไปสร้าง ไปลง เห็นมีข่าวว่าจะสร้างลงไปทางภาคใต้ของลาว แล้วก็ไปเชื่อมกับกัมพูชา จะออกไปอ่าวทะเล คำถามคือ คันเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป คันเจ้าสู้ต้นทุนไหว คัน น่านน้ำของแต่ละประเทศเขาจะยอม นะ และก็การก่อสร้างทางทะเลมันเป็นสิ่งที่ก่อสร้างที่ ยากลำบากมากๆเลย อันนั้นก็ว่ากันไปเรื่องของอันนั้นเนาะ แต่ ณ ปัจจุบันนี้ประเทศไทยได้รับผลประโยชน์เต็มๆนะ แล้วก็มีแต้มต่อสูงมากๆเลยสำหรับประเทศจีน นะ ไปละทุกคน บ๊ายบาย